สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะ การปลูกผักสลัดในกระถางนะคะที่ คลิปก่อนนะคะเราพูดไว้นะคะเรื่องกรีนปัตตาเวียของเรานะคะที่ปลูกครั้งแรกนะแล้วก็เหมือนกับว่า ไม่ได้โดนแดดมากนะคะแต่มันก็ไม่ได้ยืดเหมือนผักชนิดอื่นนะมันก็ยัง ดูสวยงามอยู่นะคะซึ่งเรามองว่ามันปลูกง่ายกว่าผักชนิดอื่นนะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยปลูกไงแล้วมันก็เหมือนกับดีกว่าตัวที่เป็น ผักกาดแก้วนะคะผักกาดแก้วเนี่ยเราปลูกหลายครั้งแล้วนะตอนต้นกล้ามันก็โอเคนะคะพอมันโตขึ้นมันก็เป็นไม่ใช่ไม่โดนแดดนะต้องบอกก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ เข้าใจแหละว่าบางทีก็บอกมันไม่ค่อยโดนแดด คือไอ้เรื่องไม่โดนแดดอ่ะ มันมีสาเหตุนะคะเพราะว่า เราอ่ะเหมือนเอาไปโดนแดดอยู่นะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าพอต้นกล้ามันไม่โอเคตั้งแต่ตอนที่มันเป็นต้นกล้าน่ะพอเวลามันโตขึ้นมานะคะมันก็เลยจะยืดตามนั้นนะคะจะยืดตามมันก็เลยไม่เป็นพุ่มแล้วก็เป็นที่อากาศด้วยส่วนหนึ่งนะคะ คือพันธุ์เขาอะเหมือนมันต้องการแดดมากไงที่หมายถึงอย่างนี้นะคะคือพอ ผักชนิดไหนนะคะที่มันเหมือนต้องการแดดมากอะพอมันโดนแดดไม่เพียงพอที่เขาจะต้องได้อะมันเลยมีลักษณะที่ไม่ค่อยปกตินะคะ เราก็เลยมองว่าพวก กรีน red oak ของเรานะคะแล้วก็ green ปัตตาเวียแล้วก็ butterhead เนี่ยเหมือนเขาไม่ต้องได้แดดมากๆเหมือนพวก green cos ผักกาดแก้วหรือ green oak นะคะ เพราะว่าพวกนั้นพอมันโดนแดดแบบไม่พออย่างเงี้ยมันก็จะยืดไม่สวยแต่ว่า ตัวเนี้ยโดนแดดไม่พอมันก็ยังพอได้อยู่นะคะแล้วก็เรื่องกระถางนะคะที่บอกไว้ก็คืออย่างกระถาง6นิ้ว6นิ้วอยู่ไหน6นิ้ว เนี่ยค่ะ พุ่มเขาก็จะใหญ่อยู่นะคะถ้าเกิดดูที่กระถาง8นิ้วเดี๋ยวยกกระถาง8นิ้วมาให้ดูด้วย กรอบ ยกยากอะค่ะใบหักละอะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระถาง8นิ้ว ส่วนนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ เนี่ย คือเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะว่าน้ำหนักมันประมาณไหนก็เลยมองว่านะคะกระถาง6นิ้วกับ8นิ้วเนี่ยเราใช้กระถางไหนปลูกก็ได้นะคะมันก็ได้ผลใกล้เคียงกันแต่ว่าข้อดีก็คือกระถาง6นิ้วเนี่ยเขาจะประหยัดดินประหยัดปุ๋ยแล้วก็ประหยัดเนื้อที่นะคะ แต่ถ้าเกิดกระถาง8นิ้วเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยช่วงอายุ21 สัปดาห์เอ้ย21 วันกับ28 วันนะคะช่วงนั้นนะมันจะใส่ปุ๋ยได้ง่ายนะคะแต่ถ้าเป็นกระถาง6นิ้วเนี่ยมันจะใส่ยากเพราะว่าต้นมันจะเริ่มเต็มกระถางนะคะมันก็จะดูยากดูแลยากนิดนึงเวลารดน้ำก็ต้องแบบ เนี่ยต้องทำอย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะไม่งั้นนะรดน้ำไม่ถึงนะคะ โอเคค่ะ นี่ แต่รสชาติเป็นยังไงไม่รู้นะคะไม่เคยกินเหมือนกันพอดีมีหมูย่างเกาหลีนะคะเดี๋ยววันนี้ จะเอาไปกินกับหมูย่างเกาหลีแต่คิดว่ามันกรอบมากเลยอะแต่ไม่รู้มันจะออกขมเหมือนพวก ผักสลัดชนิดอื่นหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ มันก็จะสายนิดนึงนะคะเพื่อนๆประมาณจะ8 โมงแล้ว ช่วงเช้าๆเนี่ยเวลาที่เราไปทำงานอะเราออกจากบ้านตี 5:30ใช่ไหมแล้วเรารดน้ำต้นไม้ก่อนช่วงเวลานั้นน่ะผักมันจะสดชื่นมันจะฟูแบบ มันดูสดชื่นมากอะค่ะ ถ้าเกิดเราตัดผักสลัดในช่วงนั้นน่ะคิดว่าผักมันต้องอร่อยมากแน่ๆนะคะแต่ว่าวันนี้วันหยุดนะคะตื่นสาย นะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเรื่องผักกาดแก้วอ่ะ ถ้าไม่นับเรื่องแสงอ่ะเพื่อนๆมีวิธีแนะนำอย่างอื่นไหมอ่ะการปลูกอะค่ะเพราะว่าปลูกกี่รอบอะใบมันชี้โดดชี้เดมากมันไม่ห่อหรือว่าเพราะว่าเราปลูกที่แบบ อากาศมันไม่เย็น เนี่ย ใบมันใหญ่มากค่ะแต่ว่า มันไม่ห่อ กรอบด้วยแล้วก็อร่อยนะ ผักกาดแก้วเนี่ยอร่อยมากเลยเวลากิน มันไม่ขมเหมือนผักสลัดอันอื่นอ่ะ มันรสชาติไม่เหมือนกันอ่ะกลิ่นอ่ะ นะคะ ส่วนอันนี้ ก็ นั่นแหละค่ะอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่โดนแดดมันก็เลยเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะฟินเล่ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาตัดผักสลัดกันนะคะ โอเคเพื่อนๆเมื่อกี้ลืมกดอัดนะคะ จะให้ดูอันนี้กระถาง8นิ้ว ลืมกดอัดนะคะตอนตัดออกนะคะกระถาง6นิ้วนะคะอันนี้ส่วนอันนี้เอ๊ะ ขออภัยค่ะมือขวากระถาง8นิ้วนะคะ อันนี้กระถาง6นิ้วนะคะก็คือมันจะคล้ายๆกันอะมันจะน้ำหนักไม่ได้ต่างกันมากนะคะที่จับดูนะคะเนี่ยค่ะ เกือบจะเหมือน green oak แล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่า อยู่ใกล้ๆกันอยู่ในถุงด้วยกันบางทีสับสนได้นะคะ อันนี้เป็น green ปัตตาเวียนะ คือไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่า เขาเขียนว่า green ปัตตาเวียก็เลยลองซื้อมาปลูกดูนะคะ แล้วคิดว่ามันปลูกง่ายด้วยนะคะ เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะ เพราะว่า มันดูปลูกง่ายกว่าพวก green oak red oak อะไรอย่างนี้นะคะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเราตัดผักกันต่อจ้ะ เพื่อนๆหมดคลิปนี้ก็ยังไม่รู้เลยจะทำคลิปอันไหนลง เพราะว่า เราไม่ได้เพาะเมล็ดต่อนะคะ กะให้แบบเคลียร์ดินแล้ว ใกล้ฤดูหนาวแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกในช่วงฤดูหนาวนะคะ ตอนนี้เราก็เลยเหมือนจะเดี๋ยวจะพักดินก่อน ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะมีคลิปไหนทำให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ อันนี้นะคะที่บอกว่าเราตัดสายเนาะ มันก็จะต้องเริ่มมียางออกมาแล้วนะคะเนี่ย ไม่รู้จะขมไหมนะ เพราะไม่เคยกิน เนี่ยใบที่เราทิ้งอ่ะตรงเนี้ยมันอ่ะเหมือนจะโดนเชื้อราแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ใบตรงเนี้ยมันยังสวยแต่เราก็ต้องทิ้งไปเนาะ ก็เสียดายนะคะ แล้วก็ทิ้งไป ก็เด็ดออกแบบเนี้ย ถ้าเป็นคนที่บ้านนะ เขากินหมดนะ เขาเสียดาย แต่มันเป็นผักสดอะกลัวมัน มีเชื้อโรคนะคะ ถึงแม้เราจะปลูกแบบอินทรีย์ก็เถอะ ดีเลยพูดถึงอินทรีย์เกือบลืมนะคะ พอดี นางเสียงดังหน่อยนะคะ พอดีว่าจะบอกว่า ผักนะคะ ที่บางคนเขาก็ไม่มั่นใจเนาะ เวลาปลูกที่กับดินน่ะ เขาบอกอินทรีย์แน่ๆหรือเปล่า เพราะว่าดินเราอาจจะมี พวกที่มีแบบยาฆ่าแมลงหรือสารพิษเก่าๆตกค้างกับการทำเกษตรเมื่อก่อนอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คิดว่ามันก็มีส่วนเนาะ อาจจะเป็นได้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เคลียร์ดินหลายๆปีเนาะ แล้วค่อยมาปลูก แต่ที่ของเราเนี่ย มันเป็นปลูกกระถางนะคะ เราใช้วัสดุที่มันเป็นออร์แกนิกแต่แรกเนาะ แล้วก็เวลามาใช้เนี่ย พอรอบต่อไปเราก็แค่ผสมปุ๋ยหรือจะปรุงดินใหม่ก็ตามนะคะ เราก็ใช้ออร์แกนิกเหมือนเดิมนะ คือเราไม่ได้ปลูกลงดินแบบดินเลย เหมือนทางเกษตรที่เขาทำเกษตรจริงจังเขาทำนะคะ เราเป็นแบบเหมือนคล้ายๆคนที่เขาปลูกยกแปลงขึ้นมานะคะ หรือปลูกใส่กระถางอะ ถ้าอย่างเงี้ยจะค่อนข้างปลอดภัยนะคะ โอเค โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ มันจะยาวเกินไปเนาะ ก็ ไม่อยากให้ยาวเพราะว่ากลัวเพื่อนๆไม่อยากดูนะคะ กลัวเบื่อนะคะ เพราะว่าเรา พูดเยอะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดฟินเล่ให้ดูอีกต้นหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ มาตัด ฟินเล่ ฟินเล่นี่ไม่สวยแต่ก็ดีใจมากนะ เพราะว่าอะไรปะชอบกินฟินเล่มาก เวลาไปกินร้านอาหารนะคะ แล้วเวลาสั่งพวกยำหรือกุ้งนึ่งอะไรเงี้ย แล้วร้านอะแถมร้านที่ไปกินอะเขาปลูกผักสลัดที่ร้านเขาด้วยไง แล้วเขาจะแถมผักมาดีมากนะคะ แล้วกินฟินเล่ติดใจชอบมากนะคะ ชอบกว่าผักสลัดชนิดอื่นนะคะ ก็เลย นี่ ชอบอันไหนก็ปลูกกินอันนั้นไปเลยนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง8นิ้ว
ห่วงเล่น
อันนี้กระถาง6นิ้วค่ะ ต้นก็จะเล็กหน่อย ค่ะ แต่พวกนี้รดน้ำใส่ปุ๋ยง่ายค่ะ เพราะว่ามันไม่เป็นพุ่มบานออกนะคะ มันก็เลยไม่แน่นมาไม่ใช่เรื่องไงใบมันไม่กางเต็มกระถาง ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยง่าย เพื่อนๆเวลาล้างผักอ่ะ เราปลูกอินทรีย์ใช่ไหม เราใส่ปุ๋ยหรือดินเราอ่ะ มันจะกระเด็นลงที่ข้างในผักเราอ่ะ เวลาเราล้างผักอ่ะ เราต้องจับคว่ำอ่ะ อย่างเงี้ย เนี่ย แช่น้ำไว้สักพักก่อน แต่ก็ต้องล้างหลายๆรอบเลยนะ แล้วก็อย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ เอาคว่ำลงกับน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยยกขึ้นมาให้สะเด็ด ต้องล้างอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นดินมันจะอยู่ตรง
ตัดแล้ว
ยอด เขาเรียกว่าดินมันจะอยู่ตรงระหว่างซอกใบมัน โอเคค่ะ แล้วก็ตัดผักกันเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวปิดคลิปและเดี๋ยวที่เหลือก็จะขอตัวตัดต่อนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นใส่ถุงเอาไว้นะคะ โอเค ถ้าเกิดคลิปหน้ามีอะไรอัปเดตยังไงนะคะ เดี๋ยวลงคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ